เกือบได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆอันขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปนี้บ๊ายบายจ้า ยังสีหามาได้โดยที่บ่ต้องซื้อเนาะคะเนาะพี่น้อง เราก็ต้องใส่ข้าวเจ้าสื่อขึ้นมาสื่อเข้ามาแล้วก็เอามาทำเนาะคะเนาะเพื่อนๆอีหยังสีหามาได้โดยที่บ่ต้องซื้อเนาะคะเนาะพี่น้อง เราก็ต้องใส่ข้าวเจ้าสื่อขึ้นมาสื่อเข้ามาแล้วก็เอามาทำเนาะคะเนาะเพื่อนๆอีหยังสีหามาได้โดยที่บ่ต้องซื้อเนาะคะเนาะพี่น้อง เราก็ต้องใส่ข้าวเจ้าสื่อขึ้นมาสื่อเข้ามาแล้วก็เอามาทำเนาะคะเนาะเพื่อนๆอาหารทอดๆค่ะวันนี้ทอดจ้า น่องไก่ให้หลานชายด้วยค่ะ รายละเอียดบ่เคยได้กินอาหารแกะน้ำมูเขาดอกพี่น้องจ้าเพราะว่า มีแต่เฮ็ดแต่ของเด้อค่ะเด้อ ตราบใดที่เขายังมีมีแห้งมีกำลังมีพลัง เฮ็ดกับเขาได้เขาก็เฮ็ดให้ลูกให้หลานกินเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ ให้แต่เขายองฟ้าวสิเฮ็ดให้เขากินเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ๋า ไป ทอดไก่นะคะทอดไก่ให้หลานชายด้วยค่ะได้เพื่อนๆจ้า แต่ก็ว่าเฮ็ดแต่ว่าเฮ็ดกับเขาคันเฮาบ่มีเลยก็เฮ็ดบ่ได้ คันเฮาบ่มีทุนทรัพย์เฮาก็เฮ็ดบ่ได้คือเก่าเพราะว่า บ่มี มีแต่ทำตัวเองฝีมือตัวเองทั้งนั้นลูกหลานเขาสิกินให้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ลูกหลานเขาย่องกินคือหยังนี่ เขาสิย่องกินว่ายาย เฮ็ดกับข้าว ยายทำกับข้าวอร่อยที่สุดในโลก ใช่ ทอดไก่นะคะทอดไก่ให้หลานชายด้วยค่ะได้เพื่อนๆจ้า เพิ่นย่องกินนะคะ โอ้ยว่าเพิ่นย่องกินแต่ก็ อันพอดียายยายยายละเอียดก็มักย่องนำเนาะค่ะเนาะ เพิ่นย่องกินนะคะ โอ้ยว่าเพิ่นย่องกินแต่ก็ อันพอดียายยายยายละเอียดก็มักย่องนำเนาะค่ะเนาะ ใช่ ทอดไก่นะคะทอดไก่ให้หลานชายด้วยค่ะได้เพื่อนๆจ้า เกือบได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆอันขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปนี้บ๊ายบายจ้า เกือบได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆอันขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปนี้บ๊ายบายจ้า ให้แต่เขาโยงฟ้าวจะเฮ็ดให้เขากินได้ค่ะได้เพื่อนๆจ้า เกือบได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆอันขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปนี้บ๊ายบายจ้า บาย ทอดไก่นะคะทอดไก่ให้หลานชายด้วยค่ะได้เพื่อนๆจ้า เพิ่นย่องกินนะคะ โอ้ยว่าเพิ่นย่องกินแต่ก็ อันพอดียายยายยายละเอียดก็มักย่องนำเนาะค่ะเนาะ หลานเขาย่องกินคือหยังนี่ เขาสิย่องกินว่ายาย เฮ็ดกับข้าว ยายทำกับข้าวอร่อยที่สุดในโลก เขาย่องว่ายายทำกับข้าวอร่อยที่สุดในโลก <laughs> ทำให้ลูกให้หลานกินไปค่ะเพื่อนๆจ๋า ตราบใดที่เรายังมีมีแห้งมีกำลังมีพลัง เฮ็ดกับข้าวได้เราก็เฮ็ดให้ลูกให้หลานกินด้วยค่ะเด้อเพื่อนๆหลานเขาย่องกินคือหยังนี่ เขาสิย่องกินว่ายาย เฮ็ดกับข้าว ยายทำกับข้าวอร่อยที่สุดในโลก <laughs> นี่จะทำตัวเองฝีมือตัวเองทั้งนั้นลูกหลานเขาสิกินให้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง แต่ถ้าซื้อของสำเร็จเลยเขาก็บ่กินเพราะว่าเขาสิกินฝีมือยายเขาบอกว่ายายทำกับข้าวอร่อยที่สุดในโลก <laughs> ทำให้ลูกให้หลานกินไปค่ะเพื่อนๆจ๋า เกือบได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆอันขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปนี้บ๊ายบายจ้า วันนี้นะคะเข้าครัวอีกแล้ววันนี้ ทอดน่องไก่นะคะ หอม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  แต่ก็ว่าเฮ็ดแต่ว่าเฮ็ดกับข้าวคันเฮาบ่มีเลยก็เฮ็ดบ่ได้ คันเฮาบ่มีทุนทรัพย์เฮาก็เฮ็ดบ่ได้คือเก่าเพราะว่า บ่มีอิหยังสิหามาได้โดยที่บ่ต้องซื้อเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เฮาก็ต้องใส่พระเจ้าซื้อเพิ่นมาซื้อเขามาแล้วก็เอามาทำเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆแต่ถ้าซื้อของสำเร็จเลยเขาก็บ่กินเพราะว่าเขาสิกินฝีมือยาย เกือบได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆอันขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปนี้บ๊ายบายจ้า แต่ถ้าซื้อของสำเร็จเลยเขาก็บ่กินเพราะว่าเขาสิกินฝีมือยาย แต่ถ้าซื้อของสำเร็จเลยเขาก็บ่กินเพราะว่าเขาสิกินฝีมือยาย แต่ก็ว่าเฮ็ดแต่ว่าเฮ็ดกับข้าวคันเฮาบ่มีเลยก็เฮ็ดบ่ได้ คันเฮาบ่มีทุนทรัพย์เฮาก็เฮ็ดบ่ได้คือเก่าเพราะว่า บ่มีรายละเอียดบ่เคยได้กินอาหารแกะนำหมู่เขาดอกพี่น้องจ๋าเพราะว่า มีแต่เฮ็ดเจ้าของเด้อค่ะเด้อ ทอดน่องไก่นะคะ อืม เกือบได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆอันขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปนี้บ๊ายบายจ้า อาหารทอดๆค่ะวันนี้ทอดจ้า น่องไก่ให้หลานชายด้วยค่ะ ยายละเอียดบ่เคยได้กินอาหารแกะนำหมู่เขาดอกพี่น้องจ๋าเพราะว่า มีแต่เฮ็ดเจ้าของเด้อค่ะเด้อ วันนี้นะคะเข้าครัวอีกแล้ววันนี้ ทอดน่องไก่นะคะ เพิ่นย่องกินนะคะ โอ้ยว่าเพิ่นย่องกินแต่ก็ อันพอดียายยายยายละเอียดก็มักย่องนำเนาะค่ะเนาะ หลานเขาย่องกินคือหยังนี่ เขาสิย่องกินว่ายาย เฮ็ดกับข้าว ยายทำกับข้าวอร่อยที่สุดในโลก อีหยังสิหามาได้โดยที่บ่ต้องซื้อเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เราก็ต้องใส่พระเจ้าสื่อขึ้นมาสื่อเข้ามาแล้วก็เอามาทำเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆหลานเขาย่องกินคือหยังนี่ เขาสิย่องกินว่ายาย เฮ็ดกับข้าว ยายทำกับข้าวอร่อยที่สุดในโลก หลานเขาย่องกินคือหยังนี่ เขาสิย่องกินว่ายาย เฮ็ดกับข้าว ยายทำกับข้าวอร่อยที่สุดในโลก หอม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  ยายละเอียดบ่เคยได้กินอาหารแกะนำหมู่เขาดอกพี่น้องจ๋าเพราะว่า มีแต่เฮ็ดเจ้าของเด้อค่ะเด้อ ทอดน่องไก่นะคะ อืม ยายละเอียดบ่เคยได้กินอาหารแกะนำหมู่เขาดอกพี่น้องจ๋าเพราะว่า มีแต่เฮ็ดเจ้าของเด้อค่ะเด้อ ยายละเอียดบ่เคยได้กินอาหารแกะนำหมู่เขาดอกพี่น้องจ๋าเพราะว่า มีแต่เฮ็ดเจ้าของเด้อค่ะเด้อ ยายละเอียดบ่เคยได้กินอาหารแกะนำหมู่เขาดอกพี่น้องจ๋าเพราะว่า มีแต่เฮ็ดเจ้าของเด้อค่ะเด้อ เขาหยองว่ายายทำกับข้าวอร่อยที่สุดในโลก <laughs> จ้าแม่หลูให้หลานกินไปค่ะเพื่อนๆจ้ารายละเอียดบ่เคยได้กินอาหารแกะนำหมู่เขาดอกพี่น้องจ๋าเพราะว่า มีแต่เฮ็ดเจ้าของเด้อค่ะเด้อ ไป ทอดไก่นะคะทอดไก่ให้หลานชายด้วยค่ะได้เพื่อนๆจ้า เข้าครัวอีกแล้วจ้าเข้าครัวอีกแล้วเสร็จจากภาระครัวก่อนค่อยอาบน้ำนะคะเพื่อนๆจ้า เข้าครัวอีกแล้วจ้าวันนี้ อีหยังสิหามาได้โดยที่บ่ต้องซื้อเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เราก็ต้องใส่พระเจ้าสื่อขึ้นมาสื่อเข้ามาแล้วก็เอามาทำเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆนี่จะทำตัวเองฝีมือตัวเองทั้งนั้นลูกหลานเขาสิกินให้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ทอดน่องไก่นะคะ อืม อาหารทอดๆค่ะวันนี้ทอดจ้า น่องไก่ให้หลานชายด้วยค่ะ เขาบอกว่ายายทำกับข้าวอร่อยที่สุดในโลก <laughs> ค่ะให้ลูกให้หลานกินไปค่ะเพื่อนๆจ๋าเป็นหยังสิหามาได้โดยที่บ่ต้องซื้อเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เราก็ต้องใส่พระเจ้าสื่อเพิ่นมาสื่อเขามาแล้วก็เอามาทำเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆแต่ถ้าซื้อของสำเร็จเลยเขาก็บ่กินเพราะว่าเขาสิกินฝีมือยาย เพิ่นย่องกินนะคะ โอ้ยว่าเพิ่นย่องกินแต่ก็ อันพอดียายยายยายละเอียดก็มักย่องนำเนาะค่ะเนาะ หอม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 